อาจจะยากเนาะ
แบบ มามามานี่ก่อนมานี่ก่อนอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
อ๋อมา
แบบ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 ลองลองบอกรักกันนะมันสิเป็นจั่งใดเขาเว้าจั่งใดบอกรักภาษาลาวแหม
ภาษาน้องเด้
โอเคมันเว้าว่าจั่งใด
อืมภาษาน้องกะคำว่าฮักกะงานนางละมักไหล
ฮะ หน้าหยังกำลังบังใบอะไร ฟังข้อยเด้อฟังข้อยเด้อ
โอเค
เจ้าฟังข้อยเด้อ
โดย
ข้อยก็รักเจ้าคือกัน จุ๊บจุ๊บ
ฮะ
โอเคครับ ก็กราบสวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องเวฟยืนหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับเป็นคลิปที่ผมสุ่มห้องตอนสามทุ่มแล้วไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ อยู่ประเทศลาวนะครับ คลิปนี้จะฮาจะเกรียนจะฟินจะเขินขนาดไหน ก็ฝากคนดูกดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับ แล้วไปชมคลิปกันเลยครับ
โอ้บ่ฮู้ภาษาไทยลาวเออ
เอาข้อยเว้าลาวอันนี้อันนี้ฟังออกบ่นี่ครับ
ฮะ
อันนี้ฟังออกบ่นี่
ได้
โอเคกดกดกดเลยกดแรงบ่เล่นแรงปะ
โอเคค่ะ
กดสองเลยกดสอง
โอ้ยอืม
เชตึงครับตึง
เป็นบ่เก่งเด้อ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยว
แบกเด้
เดี๋ยวผมแบกเองกดเลยครับ
อืมบัญชีก็ไล่เด้อไป
จัดไปวัยรุ่น
โดย
โตยโตยโตยเจ้าเจ้าสอนเจ้าสอนข้อยเว้าภาษาลาวได้บ่โตยโตยอะไรวะ มีคนเด้อมีคนเด้อระวังเด้อ อุ๊ยข้อยเด้งดึง เจ้าอันนี้อันนี้อันนี้เจ้าชื่อหยังนี่ ฮะ ชื่อเล่นอิหยัง
ซื้อเปิ้น
เปิ้น
อืมโดย
โดย เปิ้นโดย ข้อยข้อยข้อยเรียกที่รักจั่งซี้ได้บ่ อุ๊ย เจ้าคือบ่ได้เล่น Free Fire ยามนี้นี่ หาคนเล่นนำแต่คือเห็นเปิดเลขห้อง
อืม
ข้อยชื่อลูก้าเด้อเข้าใจบ่
ลูกะอ๋อ
ลูก้า ฟังออกบ่นี่
ลูก้า
แม่นข้อยชื่อลูก้า
ฟังแล้ว
ลูก้าสุดหล่อสุดตึง
อ่า
มาพี่มาพี่มาพี่ มาพี่มาพี่ เจ้าเจ้าเจ้าอยู่เมืองหลวงนครเวียงจันทน์เลยติ
บ่
อยู่ไสอะ
พงศลี
พงสะเล แม่นบ่
โดย
โดย ข้อยมักคำว่าโดยว่ะ อีหลี โดย โดยมันแปลว่าหยังเกาะ
เอาพกละคะละเนา
ฮะ
เออ เว้าภาษาท้องถิ่นเนาะ <chuckles>
อ๋อภาษาท้องถิ่นแต่ แล้วแล้วคำว่ารักในภาษาท้องถิ่นนี่มันมันเว้าว่าจั่งใดอะ
อืม อาจจะยากเนาะ
แบบ มามามานี่ก่อนมานี่ก่อนอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
อ๋อเนาะ
แบบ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 ลองลองบอกรักกันน่ะมันสิเป็นจั่งใดเขาเว้าจั่งใด
ภาษาอิหยังนะ
ภาษาลาวแหมภาษาท้องถิ่นมันเว้าว่าจั่งใดคำว่ารักแหม
ภาษาน้องเดะ
โอเคมันเว้าว่าจั่งใด
อืม ภาษาน้องก็คำว่ารักก็ งานนางละมักไหล
ฮะ นาหยังกำลังมังใบอะไร ฟังข้อยเด้อฟังข้อยเด้อ
โอเค
เจ้าฟังข้อยเด้อ
โดย
ข้อยก็รักเจ้าคือกันจุ๊บจุ๊บ
ฮะ
เจ้าฟังออกบ่
จุ๊บจุ๊บ
ข้อยก็รักเจ้าเด้อเข้าใจไป
โดย
โดยคิมินิโตะ เจ้าไปถามแม่เจ้าดูเจ้าเจ้าอยากได้ลูกเขยประเทศไทยบ่ <laughs> เกินไปใหญ่ละคนดูเอ้ย เจ้าก็เจ้ากับข้อยก็อายุส่ำกันเดะข้อยก็สิบหกเอ้ยบ่แม่นข้อยสองขวบ
อืม บ่หมายอยู่
ฮะ อิหยังมันมันมันแปลว่าจั่งใด
อืม
อะไร
โมบ้า
บ่บ้าบ่บ้าแต่ อิหยังอะ
<chuckles> บ่แม่น เมื่อกี้ว่าว่า หยังบุ
อันอันอันนี้แบบเจ้ามีแฟนไปนี่
ฮะ
เจ้ามีแฟนไป
ยังบ่มี
ข้อยก็โสดคือกันเดะ
มี
เจ้าบ่สนใจมาเป็นแบบลูกลูกเขยฝั่งประเทศไทยบ้างบ่
เออ สิกะ
ฮะ เจ้าใจร้ายกับข้อยว่ะ
บ่
<laughs> มาพี่เด้อมาพี่ เออเออข้อยเจอคน ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง อุ้ยข้อยตก เอาเจ้าเจ้าเจ้าคือปิดไมค์หนีข้อยบัดนี้
ฮะ
เจ้าคือเว้าภาษาไทยเป็น
ภาษาไทย
แม่นเจ้าคือเว้าเป็น
เอ
แต่เบิ่งทรงแล้วเจ้าเจ้าเว้าเว้าบ่ค่อยเก่งแม่นบ่นี่ มาพี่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  มาพี่เด้อมาพี่เด้อ เอาเจ้าเจ้าคือบ่มานำข้อยนี่ ข้อยเศร้าเดะนี่ข้อยสิไห้แล้วเดะนี่เจ้าบ่มานำข้อย โอ้เจ้าบ่เว้ากับข้อยเนี่ยโอ้ข้อยเศร้าแล้ว
เอ้ยแม่
ไปหาอีแม่เฮ็ดหยัง เป็นใดฝั่งฝั่งฝั่งประเทศลาวหนาวบ่
เออ ฮะ
ฝั่งประเทศลาวหนาวไป หนาวหมายถึงแบบอากาศลดลงแหม
อยู่ลาวก็หนาวหน่อยหนึ่งแหละอยู่บ้านบ่ หนาวปานใด
อุ๊ยมีคนมีคน
อยู่ไส
ทิศสองร้อยสิบแหมพู้น คันคันเจ้าหนาวเจ้าก็ห่มผ้าแพรเด้อเข้าใจบ่ เจ้ารู้จักผ้าเจ้ารู้จักผ้าแพรบ่
โดย บ่
ข้อยบ่ได้เป็นหมอเดะแต่ว่าข้อยเป็นห่วงแหมเข้าใจบ่
โดย
โดยโดยทุกอย่างแต่ว่าฟังบ่ออกจักแนวแม่น กับข้อยสองตัวเลย
เออ
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
อี
วิ หมดตี้ เป็นใดข้อยโหดบ่
ศูนย์
ใดข้อยพอสิดูแลหัวใจเจ้าได้บ่ โดยอีกแหม <laughs> โดยทุกอย่างแต่ว่าฟังบ่ออกจักแนว
อืม บ่มียานี่
มาเอามาเอามาเอา
อืม
บ่ตายบ่ตายอยู่กับข้อยข้อยดูแลเจ้าได้
อืม
โอ้โหเกมดีคุณภาพดีต้อง ฟรีไฟ นะครับจริงๆจังหวะนี้ต้อง ฟรีไฟ นะครับอ๋อมันอัปเดตหรือเปล่าเลยเด้งโอเคครับคนดูตอนนี้ผมกำลังเข้าเกมใหม่นะครับคนดูแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวดูก่อนว่าเขาจะรอผมหรือเปล่าอ่าฮัลโหลฮัลโหลข่อยมาแล้วไปเน็ตรุดแม้เมื่อกี้ไหมเจ้าคือบอกกับข่อยมันฮัลโหลมีได้ยินบ่ฮัลโหล
ฮัลโหล
เออก็สิเปิดไหมมียาไปนั่นนะเอายาบ่
ว้าวแล้ว
ไปไปเขาวงเขาเขาวงจะมาจะมาข่อยสิพาเจ้าได้ที่หนึ่งว่าตัน
บ่ฮู้
แต่ว่าเสียใจข่อยได้นี่
หวยเออข้างหน้าอยู่น่ะ มีคนสองคน
โอเค
ยิงยิงยิงอยู่
ดาวหนึ่งไปยิงคมจ่าดาบอกเลย
เออ
ดาวอีกหนึ่งหมดตี
เออ
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงหมดตีจะพันยาไหนจะพันยาดิยาพันยา
บ่แม่นโอเคอยู่
ไปไป
เจ็บเจ็บ
เดี๋ยวข่อยชุบเลยจะพันยาเด้อ
โอ้ย
อะไรนี่ขอทิ้งให้แล้วนี่สามกล้องไปเขาวงเขาวงวงแรงวงแรงเดี๋ยวยาเยอะอยู่แล้วนี่อุ้ยวงแห้งดิอุ้ยข่อยชุบไม่ได้แล้วขอไปก่อนขอโทษขอโทษ
บ่เป็นหยัง
แล้วข่อย
อืม
แล้วข่อยจะที่หนึ่งไปฝากเจ้าแต่ว่าต้องห่วงเสียใจข่อยได้
อิหยัง
เจ้าเจ้าฟังข่อยออกบ่นี่
โดย
โดยเออโดยทุกอย่างแต่ว่าฟังบ่ออกสรุป
ค่ะ
เจ้าเจ้าคือบ่นอนยามนี้นี่ประเทศลาวจักโมงตอนนี้มีคนมีคน
บ่มีปืนนะอือ
มาเอามาเอาเอาข่อยให้เจ้าไปเลยไปเลยมาเอามาเอานี่
ไม่ได้
ยาไปไปวอไปเจ้าเข้าไปอุ้ยหน้าข่อยมีคน
เอ้ย ไม่เอาเสียง
ดาวหนึ่ง ตายตาย วิกระสุนขอสิเมื่อหรอ
โควิด มีหกคน
เออลืมลืมถามอายุเรื่องเจ้าอายุจักปีนี่
ตอนนี้ก็พอสิบหกปี
สิบหกปี อยู่มอไหนอะ
มสี่
ม มสี่อ๋อไปกับสิบหกปีคือกันเลย ได้หนีเต็มเลย โคตรเยอะเลยโคตรเยอะเลยนะนี่ หนึ่ง ตาย
อืม
คนเทิงหลังคาเทิงหลังคาทุกคน คอยดูแลเจ้าเองจะไม่ต้องห่วง คนเด่น อู้เจ้าคือโหดแท้ ไปตาย โอ้
เอา
ช่วยเลยปะ ช่วยแน่มาช่วยแน่มาแล้ว อุ้ย
โอ้ย ขอโทษ
ก็เป็นอย่างครับก็เป็นอย่าง เราเจอกันได้ครับบ๊ายบาย โอเคครับคุณดูคลิปนี้เป็นไงกันบ้างครับผมผมโคตรมีความสุขเลยครับได้เล่นกับคนประเทศลาวนะครับแบบเขินจัดเลยคุณดูดูหน้าเขาดีหน้าแดงเต๋อเลย โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับจบจบ